สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลูกทุ่งเพลงดังค่ะเปิ้ลค่ะเจอกับเราค่ะลูกทุ่งเพลงดังวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่
ลูกทุ่งเพลงดังครับเตยนะครับ
10 พฤษภาคมแล้วนะเผลอแป๊บเดียวพี่เต้ยจะกลางเดือนอีกแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ แป๊บเดียวนะแต่ว่ารายการของเรายังมีเพลงใหม่ๆนะกับช่วงแรกของเราครับเพลงใหม่ติดชาร์ต
จ้า ใช
วันนี้เหมือน่เดิมครับ3เพลง
ค่ะ
มาฝากกันเหมือนเดิมนะเพลงแรกนะฮะบริการหลังการเป็นแฟนเพลงนี้คุณนุ้ยสุวีนาถ่ายทอดไว้หลายๆคนตกใจ
อ่ะฮะ เออ
บริการหลังการเป็นแฟนเฮ้ย
มันคืออะไร
มันบริการอะไร
หลายคนคิดแหละคิดแหละคิดเยอะคิดเยอะจริงๆแล้ว
บริการดีหรือไม่ดี
คำว่าบริการหลังการแฟนถือว่าย้อนกลับไปตอนที่ยังไม่เป็นแฟนกันยังไม่เอ่ยคำว่าแฟนกันเนี่ยอุ้ยบริการยังมีโปรโมชั่นทุกอย่างพอเราจะเป็นแฟนปุ๊บโปรโมชั่น3
ปึ๊บ โอ้โห
เดือน6 เดือนหายไปทันที
ไปรับไปส่งรายงานตัวตลอดพอเป็นแฟนปุ๊บ
เริ่มหายไปปุ๊บโทรมาทำไมโทรบ่อยทำไมเบื่ออะไรอย่างงี้
นะฮะ ประมาณนี้เพลงนี้เพราะว่าคุณนุ้ยสุนาถ่ายทอดไว้เชื่อได้ว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะเคยเจอแบบนี้บอกโอ้โหช่วงแรกเฮ้ยมันโคตรดีเลยว่ะ
ใช่ แบบนี้ เฮ้ย แรกๆมันดีมากพอแล้ว
คือแบบโอ้โห
เหมือนคำสุภาษิตไทยว่าหน้ามือเป็นหลัง นั่นแหละก็ว่ากันไป
หลังเท้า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 
แล้วก็อีกหนึ่งเพลงดีกว่าค่ะ
อีกหนึ่งเพลงจากพี่หนูมิเตอร์แล้วกันครับสัญญาณรักนะครับสัญญาณใจก็เป็นอีกหนึ่งเพลงก็สไตล์ของหนูพี่หนูมิเตอร์และที่สำคัญคือ MV สวยมากอยากให้ได้ชมกันนะครับ
ค่ะ ใช่ สวยสวยอยากให้ดูนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเพลงปิดท้ายสำหรับวันนี้นะคะจากพี่จินตลาพูนลาภของเรานะคะนั่นก็คือเพลงอยากเป็นฉันในอ้อมกอดเธอ
ครับ ถูกต้อง
หลายคนพอฟังวันนี้ปุ๊บแน่นอนใครก็อยากจะเป็นคนนั้นในอ้อมกอดของเธอพี่ก็อยากเป็น
ถูกต้องนะฮะ
นะ
นะแต่ว่าต้องหาแล้วกันหาคนที่เขา
หาให้ได้ก่อน
หายได้ก่อนแล้วกันนะฮะอยากเป็นชั้นในอ้อมกอดเธอนะ
นะ
ไปฟังกัน3เพลงเลยครับ
คนนี้โอม แฟนอ้อมเอง ก่อนเป็นแฟนนะ เขาดีแสนดี เรื่องการบริการต้องยกให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยล่ะ เขาจะคอยตามดูแล take care อ้อมไม่เคยห่าง เป็นห่วงเป็นใยเราตลอดเวลา แต่พอโอมเขาได้อ้อมเป็นแฟน เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป การบริการหลังการเป็นแฟนของเขา ก็เริ่มแย่ลงทุกวัน ฮัลโหลออม มาช่วยอ้อมหน่อยสิรถมันเสียมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
อ้อม รถเสีย อ้อมมาโทรหาช่างสิ อ้อมโทรหาผมทำไมอ่ะ
นะมาช่วยอ้อมหน่อยเหอะมันสตาร์ทไม่ติดจริงๆอ่ะ
แค่นี้นะ ผมมีธุระ
คนไม่มีใคร เหงาใจก็มีเหตุผล แต่ฉันมีเธอทั้งคน ก็ยังทนเหงาหัวใจ มีแฟนแล้วกลับเหงาเท่าเดิม เพราะเธอไม่เคยห่วงใย เป็นแฟนบ้าบออะไร ทำไมถึงไม่มาหา ถามสักคำ วันนี้ดีแต่ใช่ไหม เธอถึงได้มาออกไลน์ ไม่เจอไม่มีเวลา วาเลนไทน์ดอกไม้ไม่มี สิ้นปีก็ลืมสัญญา วันเกิดก็ไม่เห็นหน้า ไม่มาให้ความสำคัญ บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนห่วย ฉันมันสวยที่เลือกเอาเธอมาเป็นแฟนกัน บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนแย่ ไม่มาดูแลไม่มา take care ไม่มาห่วงกัน ถึงเวลา กลับตัวกลับใจได้แล้ว หลังจากที่เดินแตกแถว ออกจากหัวใจไปนาน ก่อนเป็นแฟนเธอดีจะตาย ได้เป็นแฟนไม่เคยห่วงฉัน หากทิ้งให้รอนานๆสักวันเธอจะเสียใจ บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนห่วย ฉันมันสวยที่เลือกเอาเธอมาเป็นแฟนกัน บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนแย่ ไม่มาดูแลไม่มา take care ไม่มาห่วงกัน ถึงเวลา กลับตัวกลับใจได้แล้ว หลังจากที่เดินแตกแถว ออกจากหัวใจไปนาน ก่อนเป็นแฟนเธอดีจะตาย ได้เป็นแฟนไม่เคยห่วงฉัน หากทิ้งให้รอนานๆสักวันเธอจะเสียใจ บริการหลังการเป็นแฟน ของเธอแย่ลงทุกวัน
อ๋อ นี่สินะ ที่เป็นสาเหตุให้การบริการหลังการเป็นแฟนของนายมันแย่ลงทุกวัน
บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนห่วย ฉันมันสวยที่เลือกเอาเธอมาเป็นแฟนกัน บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนแย่
ฮัลโหล
ที่ผ่านมา การบริการหลังการเป็นแฟนของนายมันแย่ลงทุกที อ้อมยังรับได้นะ แต่เรื่องแบบนี้ อ้อมรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกันเถอะ
อ้อม
บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนห่วย ฉันมันสวยที่เลือกเอาเธอมาเป็นแฟนกัน บริการหลังการเป็นแฟนเธอแสนแย่ ไม่มาดูแลไม่มา take care ไม่มาห่วงกัน
นี่เป็นครั้งแรก ที่ผมต้องเดินทางห่างคนรักของผมมาไกลขนาดนี้ เราสองคน ไม่เคยห่างกันไกลมากขนาดนี้มาก่อน ก็คงคิดถึงกันน่าดู แต่ก็ไม่เป็นอะไร เพราะผมสัญญากับเธอไว้ ว่าผมจะโทรหาเธอทุกวัน ทุกคืน และทุกเวลาที่ผม คิดถึงเธอ
สวัสดีครับ คือผมประสิทธิ์ครับ จะมาเป็นครูสอนที่นี่ครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่จะมาสอนที่นี่ครับ สมุดครับ ใครอยากได้ยกมือขึ้น
ผมครับ ถ้าว่างแล้วอ่ะอย่าลืมโทรหาเขานะรู้ไหม ถ้าวันแรกไม่โทรมานะ
กอด
หลับตานอนไม่ลง ไฟพะวงถึง เธอ นานแล้วไม่ได้เจอ โอ้เธอที่อยู่ห่างไกล อยากไปหา แต่ภาระยังมากมายแล้วเธอเล่าห่วงกันไหมยอดดวงใจพี่ชายคนนี้ หลับตานอนครั้งใด ไก่มันคันทักทายจนฟ้าสางรำไร ข่มตาไม่ได้สัก
วันที่สองถ้ายังไม่โทรมาอีกนะ
ที อยากโทรหาแต่ว่าสัญญาณไม่มี
เลิกกันไปเลย
ยิ่งนานยิ่งห่วงคนดีแต่ว่าหน้าที่พี่มันยิ่ง ใหญ่ ส่งไปได้เพียงสัญญาณความรัก ส่งไปด้วยความแรงมากที่รักจะรับได้ไหม 4G 5G ก็ยังสู้พี่ไม่ไหวส่งมาจากสุดขั้วหัวใจส่งไปให้เธอคนเด
วันที่สามถ้ายังไม่โทรมาอีกีนั่นแล้วก็
ยว
จะหาแฟนใหม่
หลับตานอนไม่ลง ไฟพะวงเสียจังยังรักเธอไม่จางพี่ยังรักมันกลม เกลียว หากว่าน้องเปิดใจรับรู้แน่เชียวสัญญาณรักจะแน่นเหนียวส่งตรงคนเดียวไม่ล้มไม่ขาด
คุณหนูเป็นคนแต่งเพลงสัญญาณรักสัญญาณใจใช่ไหมครับ
ใช่ เขาแต่งเพลงให้คนรักเขา แต่ที่นี่ไม่มีสัญญาณ
ส่งไปได้เพียงสัญญาณความรัก ส่งไปด้วยความแรงมากที่รักจะรับได้ไหม 4G 5G ก็ยังสู้พี่ไม่ไหวส่งมาจากสุดขั้วหัวใจส่งไปให้เธอคนเดียว หลับตานอนไม่ลง ไฟพะวงเสียจังยังรักเธอไม่จางพี่ยังรักมันกลม เกลียว หากว่าน้องเปิดใจรับรู้แน่เชียวสัญญาณรักจะแน่นเหนียวส่งตรงคนเดียวไม่ล้มไม่ขาด
คือที่ไม่โทรหา เพราะว่าไม่มีสัญญาณจริงๆนะ พยายามโทรกี่ครั้งแล้วอ่ะ แต่ก็หาสัญญาณไม่เจอเลย อย่าโกรธ อย่าเลิก อย่ามีคนใหม่นะแต่วันนี้ เรามีสัญญาณอย่างหนึ่งจะให้เธอ ส่งไปได้เพียงสัญญาณความรัก ส่งไปด้วยความแรงมากที่รักจะรับได้ไหม 4G 5G ยังสู้พี่ไม่ไหวส่งมาจากสุดขั้วหัวใจ ส่งไปให้เธอคนเดียว ANT พูดตามครูสิครับ ANT
ครูคะคุณครูคะมีคนมาหาค่ะ
ตัวเองมาไงอะ
ก็ มาตามสัญญาณ
สัญญาณอะไร
สัญญาณรักสัญญาณใจมั้ง
บ้านะ
มาขอเป็นครูได้คนได้ปะ
ได้สิ เด็กๆจะมีครูคนใหม่มาสอนโรงเรียนเราดีใจไหม
ส่งไปได้เพียงสัญญาณความรัก ส่งไปด้วยความแรงมากที่รักจะรับ